ไปไหนกันครับเนี่ย
พาไปเที่ยวครับผม
ไป รถเป็นไรครับเนี่ย
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
<laughs> ยังไม่ถึง
ไปคนเดียวเลยนี่
วันนี้จะไปไหนครับ
ก็จะมาดูปราสาท
นี่ครับปราสาทหิน ไอ้เดี๋ยวพนมวัน ไปไหนกันครับเนี่ย
พาไปเที่ยวครับผม
ไป
โอ้ยเสื้อชมพูเลย
สุด
รถเป็นไรวะเนี่ย
รถเป็นไรครับเนี่ย
ไม่รู้เลยเหี้ย
ลงเบิ้ลนี้แล้วเบิ้ล
เนี่ย
เบิ้ลไม่ไป
ดับอีกแล้ว
รถเป็นไรครับเนี่ย
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
<laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยครับ
ออกมาขับเดียวเองอ่ะ สองรอบแล้วนะเนี่ยเดินทางทีนี่รถเป็นส้นตีนอะไรไม่รู้
ต่อไปลาลีก็ทีนึง ไฟ engine โชว์
เล่ต้องไปดูไหน ต้องรถเป็นไรอ่ะ
ต้องรถเป็นไรครับเนี่ย
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะเป็นที่อะไรไม่รู้
ไปลองดู ต้องรถหายังต้อง
ไม่ค่อยดีเลยอ่ะเพื่อน สงสัยไม่ได้ใช้ไดเกียวอ่ะ
ต้องเปลี่ยนใหม่ สถานีรถไฟ บ้านอะไรครับ
บ้านเกาะครับไม่มันทำอ่ะ กูว่าเกียร์แม่งรู้สึกแปลกๆ
ไปไหนมาครับเนี่ย
ครับผม ไปเรื่อยครับเหนื่อยก็พัก รู้สึกล่องเกียร์ไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่
ทุลักทุเลมากครับตอนนี้ ว่าไงครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นจอใหญ่แล้วมั้ง ขี่ดูดิ
ขี้หมวกช่างกล้องปิวไปหน่อยครับ ตรงไปเลยครับตรงไปเลย บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
ร้อนจะตายเนี่ยบอกจะก่อนเนี่ย
ลมแรงมากครับตอนนี้ลมแรงมาก เป็นไงบ้างครับ
เย็นดิ
เย็นนี้เย็นนี้ ทีมงานอยู่ข้างหลังครับ ฝั่งนู้นเลี้ยวเข้าปราสาทฝั่งนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่ครับเจอเจ้าถิ่นครับ มานี่มา โอเคกลัวด้วยให้น้ำลายไหลว่ะ ถึงแล้วนะครับ เก็บค่าเข้าเร็ว
มีพกตังค์มาสักบาท
กูเหลืออยู่20 บาท
บัตรนักศึกษานี่เข้าได้ป่าวะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงปราสาทหินพนมวันอย่างที่ตั้งใจแล้วแต่สิ่งที่มันแตกต่างไปคือ
เก็บค่าเข้า
ไม่เห็นเหมือนความทรงจำสมัยเด็กที่เคยมา เดี๋ยวไปคุยกับลูกพี่ที่เขาดูแลที่นี่กันสักหน่อย นี่ไงเข้าแค่
ห้ามถ่ายรูปว่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่เก็บค่าเช่าแล้วพี่ ถามที่สองคนนั้นเขาจะเข้าปะ
เดี๋ยวกูจะตอบ
ไปคนเดียวเลยนี่
วันนี้จะไปไหนวะ
ก็จะมาดูปราสาทแบบ
นี่ครับปราสาทหิน ไอ้อะไรนะพนมวัน
เขาทำใหม่เยอะนะเนี่ย ฮึบฮึบ เข้าทางไหนลืมไปแล้ว เฮ้ โอ้ เขาปิด นี่ เราเจอบันไดแล้ว โอ้ นี่เขาบอกว่า เป็นปราสาทประธานปราสาทพนมวัน อาคารรูปสี่เหลี่ยม บันทึกให้สันนิษฐานว่าปราสาท ประธานหลังนี้สร้างขึ้น ฮินดูเขมร อายุราวๆพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 โอ้900 ถึง 1,000 ปีมาแล้วนะฮะที่นี่ ไม่ใหญ่มาก